มาแล้วครับขบวนด่วนที่ 84 นะครับ วิ่งมาจากทางที่ 1 นะครับ ตอนนี้กำลังเปลี่ยนเข้าประแจนะครับ เพื่อเข้าทางที่ 2 นะครับ เดี๋ยวจะออกทางที่ 2 นะครับ แล้วก็เข้าทางที่ 3 นะครับ บริเวณเหนือ จุดตัดนะครับ ทางด้านใต้ของสถานีบ้านโป่งนะครับ เพื่อเข้าจอดที่สถานีบ้านโป่ง นี้ทำขบวนโดย QSY 5226 นะครับสำหรับขบวน ด่วนที่ 84 นะครับ ต้นทางตรังไปทาง กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ผ่านจุดตัดทางด้านใต้ของสถานีบ้านโป่งไปแล้วนะครับ ตอนนี้เข้าประแจนะครับ เพื่อเข้าทางที่ 3 นะครับ ที่สถานีบ้านโป่งนะครับ เพื่อ รับส่งผู้โดยสารนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุกชาแนลครับ